ผู้หญิงและระฆังแห่งมิอิเดระ นานมาแล้วในยุคเฮอัน มีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่าอากิ อาศัยอยู่ในโตเกียว เธอมีใบหน้า ละมุน ดั่งดอกซากุระและจิตใจดีอ่อนโยน พ่อแม่ของเธอเสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก เธอเติบโตในวัดแห่งหนึ่งกับหลวงพ่อชลา ผู้สอนบทสวดและการสงบจิตสงบใจด้วยเสียงระฆัง อากิหลงรักเสียงระฆังมาก ราวกับเสียงนั้นปลุกบางอย่างในหัวใจของเธอให้ตื่นขึ้นมา เมื่อโตเป็นสาว อากิถูกมั่นหมายกับชายหนุ่มผู้หนึ่งซึ่งเป็นขุนนางในเมือง แต่ไม่นานหลังจากแต่งงานไป เขาก็ทิ้งเธอและหายสาบสูญไป ใจของอากิแตกร้าวราวกับกระจกบางๆ เธอเก็บเสื้อผ้าเพียงชุดเดียว และออกเดินทางเร่ร่อนไปทั่ว บางครั้งก็ขอข้าววัดกิน บางครั้งก็ขออาศัยอยู่ในเพิงริมป่า บางคืนก็สวดมนต์ใต้แสงจันทร์ ขณะที่หัวใจเธอยังโหยหาอดีต ที่ไม่อาจกลับคืน ในคืนวันหนึ่งในยามค่ำ เธอเดินมาถึงวัด มิอิเรระที่ตั้งอยู่เชิงเขากลางทะเลสาบ วัดแห่งนี้มีระฆังศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ หากใครได้ฟังเสียงจะสงบจิตใจ ว่ากันว่าเป็นระฆังที่เคยถูกขโมยไปโดยนักรบและทวยเทพแห่งภูเขา แต่สุดท้ายก็กลับมาที่วัดด้วยเหตุเหนือธรรมชาติ อากินั่งใต้ต้นไม้ ทันใดที่ระฆังดังก้องกังวาน หัวใจของเธอก็ราวกับถูกทิ่มแทงด้วยความทรงจำอันเจ็บปวด เสียงระฆังเหมือนเสียงเขาที่ลาไปไม่มีวันกลับ ในคืนนั้นเธอไม่ได้หลับ ใจของเธอร้อนราวกับไฟ กระสับกระส่ายจนถึงรุ่งเช้า และในที่สุดเธอก็เดินไปยังลานระฆังของวัด เธอเฝ้ามองระฆังนั้น มันใหญ่และงดงาม ดังที่โลหะที่จารึกไว้ จากกาลเวลาเหมือนเงาแห่งวิญญาณอยู่ในนั้น อากีหลับตาพร่ำพึงบทสวดเก่าของหลวงพ่อที่เคยเลี้ยงดูเธอ แล้ว เอามือทั้งสองข้างโอบรอบระฆังนั้นไว้ ได้โปรดพาข้า กลับสู่สถานที่แห่งหนึ่งใดก็ได้ที่ไม่มีเสียงของการจากลาอีกต่อไป ทันใดนั้นลมก็พัดแรงขึ้น ท้องฟ้าเปลี่ยนสีจากสีทองเปลี่ยนเป็นสีม่วงที่มืดมน เมื่อเสียงกระดิ่งดังขึ้นในอากาศโดยไม่มีใครเห็นเงา เมื่อหลวงพ่อของวัดเห็นในตอนเช้า สิ่งที่พบคือไม่มีใครอยู่ตรงระฆัง แต่ระฆังทั้งเย็นเยียบและปรากฏร่องรอยมือเล็กๆ ที่ฝังอยู่บนเนื้อระฆัง ภายหลังมีเรื่องราวกระซิบว่า เมื่อมีผู้มาเยือนวัด ในยามรุ่งสางหากคุณนิ่งพอที่จะได้ยิน เสียงของหญิงสาวเปล่งเสียงเบาๆว่า ขอเพียงอีกครั้งเดียว นั่นคือเสียงของอากิที่ยังรอคอยโอกาสได้พบกับคนรักอีกสักครั้ง